อ่ะมาแล้วครับ เจ้าฮีโร่ hino <laughs> โชค โชคอะไรนี่ โชคจำเจริญหนึ่งครับ อ่ะมารับลูก เอาไอ้ไปส่งกันครับ โควต้านี่สบายครับผม ไปรอไม่นานก็ได้ ลงอ้อยครับ เจ้าของไร่นี่โอ้ทำหลายแปลงครับ ทำหลายไร่ครับแถวบ้านผมนี่แก เช่า หลายแปลงเหมือนกันครับ เปิดรับครับผม จะแม่นไหม โอ้ระดับนี้แล้วไม่ต้องพูดถึงครับ <laughs> มา โอ้โห ร้อยครับ ก็จะมาต่อไฟ อันนี้เอาไปลงเลยวะครับนี่
ฮะ
เอาไปลงต่อเลยแม่นวะ
จังน้อยยังสิไปดอก
อ๋อ โอ้อย่างแม่นเลยครับพี่น้อง ถอยข้างเดียวเลยครับ อันนี้ให้เด็กดำเหรอครับมันบ่
อันนี้ล่มล่มเบรก
อ๋อลมเบรกอ่าอันนี้ลมเบรกครับ
ล่มเบรก นี่สายย้อนกลับ ล่มเกินเลยกลับอันนี้
ครับอันนี้ไปกลับครับ
เออสายอะไรกลับ
ครับหลายคนอาจจะไม่เคยรู้นะครับ อันนี้ไฟ
ระบบไฟ
ระบบไฟ แล้วก็จะมัดไว้ครับ
อันนี้เอาไว้ยาวๆหน่อยเพื่อเลี้ยว เลี้ยวข้อศอก
<laughs> ครับ
เลี้ยวข้อศอกมันจังบ่ขาด
อ๋อ โอ้ โอ้ไปกลับมาจากรอบเนาะครับเตรียมมาลาเลยวันนี้
โอ้ โอ้อ่อยมันยาวดี
ครับ
แปลงนี่โอเคอยู่
ไอ้ หน้าผมอยู่นี่
ฮะ
นี่ไอ้หน้าปังนี่ ไปตลอดได้เบื้องข้างหน้านี่เอ้าคือจังบ่งามเสียบัดบัดว่าเบิ่งมื้อนี้ป้าข้างในมันธรรมดาแล้วดิวะ <laughs> โอ้สุดยอด
<laughs> โอ้
ครับ อ้อย ของพ่อมณีนะครับ อยู่ห่างจากโรงงานน้ำตาลประมาณ สี่ห้า กิโลครับ สบายนะครับ ใกล้ๆ แถวนี้ เจ้า hino เรานี่ก็นิ่มๆเลยครับเสียง นี่ครับ ขึ้นไปดูนะครับว่า อะไรยังไงไหม
โอ้เยี่ยมเลยว่ะ สามสิบห้าตันเลย
<laughs>
เยี่ยมดีไป
โอ้ รถตัดดีครับ รถตัดดี <laughs> แม่นี่สามสิบห้าป่ะ
ร่วมกัน
อ๋อ
แล้วก็ได้ร่วมน้ำหนักมันร่วมแต่อ้อย
อ๋อโอ้ครั้งที่แล้วผมพูดผิดเนาะ
หนักอ้อย
นี่ครับ แม่ลูกคู่นี้ครับผมหักแล้วอยู่ที่ประมาณสามสิบห้าครับ สามสิบห้าตัน สามสิบห้าบวกลบนิดหน่อยเนาะ โอ้ สามสิบห้าตันนี่ก็ไม่ธรรมดานะครับ
เขาคุ้มผ้าใบว่าได้ เขาจับ
<laughs>
คุ้มกัน
โรงงานนี่มีอันนั้นบ่ครับ มีไอ้คานบ่
นี่โบ โบรอด
อ๋อ
ต้องได้รอดแต่ว่าบางที่เขาก็บ่ได้รอดแล้วแต่จังหวะ
ครับ ผมเห็นคลิปแหม โอ้ย ไอ้อัดสูงๆแหม
อ่า
ออกเบิดแต่แต่เหลือตนเจ้าของสวนแหม
เออถ้าได้รอดเขาก็ต้องยันออกที่
ครับ
ต่ำลงหน่อย
อ้อยตัดเฮามันยังใครเด้ อ้อยไอ้ อ้อยไอ้ที่ว่าเขาเจ้าเอาคนตัดนั่นแหม เวลามันลงมันลงเป็นพวงเลยแหม
เฮ้ยมันมันแข็งเป็นกระดาษเตารีดนี่
ครับ โอ้ แต่เสียดายให้ยังนี่
กระดาษเตารีดมันมันแตกไปเลย
ครับ อ้อยมันหนักเนาะ นิดหน่อยก็เป็นตันหมดเด้
โอ้ย ตันกระตันกระพันกระพันกว่าเหรอครับ
<laughs>
ข้าวอ้อย
โอ้ โอ้ ได้เงินดีนะครับ รถ ถ้ามีรถแบบนี้ แต่ก็ค่าบำรุงก็ใช้ได้เหมือนกันเนาะ <laughs> โอ้ สุดยอดครับ อันนี้แกไปไล่หัวครับ ให้มันแบบ แบนๆลงนิดนึงไล่ออกข้างครับ เนี่ยเหมือนเหมือนข้างหลังยังไม่ไล่ครับ อันนี้เริ่มไล่แล้วเนี่ย แล้วก็จะเอาผ้าใบนี่คลุม นี่ครับ ไม่คุ้มนี่ถ้าตำรวจหนองเรือเห็นนี่เรียบร้อยเลยนะครับ จับได้ตลอดเวลาครับ เพราะว่าอ้อยรถตัดนี่ มันมีหลายท่อนครับผมกลัวแบบ อันตรายกับพวก อะไรเขาเรียกว่าอะไรนะเพื่อนร่วมทางเนาะ <laughs> อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวมาเราหันมาดู เป่าลมของเจ้านิวฮอลแลนด์ครับทำความสะอาด วันนี้น่าจะพอแล้วแหละ พอแล้วก็จะลุยต่อครับ อืม โอ้ เครื่องปั่นไฟใหญ่เลย <laughs> นี่ครับ โอ้ ตัวเครื่องนี่ดูนิดเดียวนะครับ แต่กำลังนี่มหาศาล หลายคนอาจจะมองเหมือนลำบากนะครับ ที่จริงมีความสุขนะครับแบบนี้ เหมือนช่วงถึงฤดูไถนานี่ผมอยู่กับไร่กับนาเนี่ยโอ้ มีความสุขนะครับ อาจจะไปคนเดียวบ้างไปมีเพื่อนบ้างอย่างเงี้ย มีความสุขครับผม ส่วนสายลมเรานะครับ โอ้โห ต่อออกจากแบบ เหมือนเป็น เครื่อง ปั่นไฟ ไอ้ลมนี่เขาเอิ้นว่าจังไดครับเนี่ย มันเป็นเครื่องปั่นไฟบ่หรือว่าแบบ
ครับเครื่องปั๊มลม
อ๋อ เป็นเครื่องปั๊มลมเลย
ปั๊มลมในตัว
อ๋อ
ไม่ต้องรอลมสตาร์ทแล้วใช้ลมได้เลยครับ
อ๋อ แล้วใช้ไฟได้ไหม
ไม่ได้ครับปั๊มลมอย่างเดียว
อ๋อมันเป็นเครื่องปั๊มลมโดยเฉพาะ
ปั๊มลมอย่างเดียว
เดี๋ยวขออนุญาตดูหน่อยนะ <laughs> นี่ครับ
ครับ
โอ้ แถวนี้เหลือเยอะครับ อ้อย อ๋อ ไม่ใช่เครื่องปั่นไฟครับผม เป็นเครื่องปั๊มลม นี่ครับ โอ้ เจ็ดห้าเอส แสงจากต้น นี่ครับ มีหกล้อแล้วก็จะมีเต็นท์นะครับ โอ้ นี่ครับ ความสุขของเรานะครับเนี่ย <laughs> ส่วนเจ้าของไร่อยู่ฝั่งนั้นครับ เจ้าของไร่ นู่นครับ ฟอร์ดแดง <laughs> อ่ะคลิปนี้ยาวแล้วครับ ก็ขอบคุณนะครับ สำหรับ ผู้ชมที่ดูนะครับ ฝากติดตามช่องนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะมีคลิปใหม่ๆให้ดูเรื่อยๆครับผม
นี่จอดี
เดี๋ยวคลิปหน้า เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็จะเป็นรถโรงงานนะครับ ตัวเขียวน่าจะเป็นของ จอห์นเดียร์ไหม <laughs> ผมไม่รู้นะครับ ส่วนเจ้านี้ โอ้ สุดยอดครับ มีครบทุกอย่างเลย รับจ้างทีเอาหมด ขอบคุณครับ สวัสดีครับ